Qui bat.
ว้าวว้าว ทำให้โลกใบนี้สดใสเป็นสีชมพูเลยนะฮะฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับเปลี่ยนทั้งโลกเป็นสีชมพูนะฮะถ้าหลับตาฟังนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง NesLee กันอีกแล้วนะครับวันนี้ NesLee จะพาทุกท่านมา reaction เหมือนเช่นเคยนะครับผลงานเพลงที่ NesLee จะ reaction ในวันนี้เป็นผลงานเพลงที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงขององค์หญิงน้อย JennaNorodom แห่งประเทศกัมพูชานะครับเพลงนี้มีชื่อว่า La Vie en Rose นะครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ความหมายว่าชีวิตสีชมพูนะครับถ้า NesLee แปลชื่อเพลงผิดถูกยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมรับฟังผลงานเพลงขององค์หญิงน้อย JennaNorodom เพลงนี้กันเลยครับไปเลยครับ อืมมาแล้วนะครับ โอ้เป็น แนวอะคูสติกนะฮะ โอ้องค์หญิง น่ารักสดใส
Des yeux qui font baisser les miens,
อื ม
un rire qui se perd sous sa bouche.
โอ้เธอร้องได้หลายภาษามากเลยนะ
Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens.
ครับ นี่น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ
Quand il me prend dans ses bras,
ว้าว
il me parle tout bas, je vois la vie en rose.
อืม
Il me dit des mots d'amour, des mots de les jours, et ça me fait
ภาพสวยมากเลยนะฮะ
quelque chose. Il est rentré dans mon cœur
อืม
une part de bonheur dont je connais la cause.
อืม
C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie.
เสียงเธอน่ารักสดใสดีจัง
Il me l'a dit, l'a juré pour la vie.
เลย
Et dès que je l'aperçois,
La vie la vie
alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir,
โอ้โห เธอมีความสามารถสูง จริง
un grand bonheur qui prend sa place,
อายุแค่นี้สามารถร้องได้ถึง
des ennuis, des chagrins s'effacent.
ห้าภาษาใช่ไหมฮะที่
Heureux, heureux à en mourir.
เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามา
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, Je vois la vie en rose.
ผมไม่ทราบภาษาของฝรั่งเศสฮะ แต่ผมฟังแล้วรู้สึกไพเราะเหลือเกินนะครับ
Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose.
ฟังแล้วมีความสุขดีฮะ
Il est rentré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
อืม
C'est toi pour moi, moi pour toi dans la vie.
อืม โอ้โห เธอเก่งมากเลย
Il me l'a dit, l'a juré pour la vie.
ร้องภาษาฝรั่งเศสได้
Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
เยี่ยมมากเลยนะฮะ ว้าว ว้าว ทำให้โลกใบนี้สดใสเป็นสีชมพูเลยนะฮะ ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับเปลี่ยนทั้งโลกเป็นสีชมพูนะฮะ ถ้าหลับตาฟังนะครับ โอ้ว้าว จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งผลงานเพลงขององค์หญิงน้อย JennaNorodom นะครับ เพลงนี้ฟังแล้วรู้สึกเคลิบเคลิ้มฟังแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ ฟังแล้วเหมือนโลกทั้งใบเป็นสีชมพูเหมือนที่ชื่อเพลงเขาได้กล่าวเอาไว้เลยนะครับ ชีวิตสีชมพูนะครับ องค์หญิงน้อย JennaNorodom สามารถร้องภาษาได้ถึง ห้า ภาษานะครับ ที่เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ห้า ภาษาหรือ เจ็ด ภาษานะครับ ถ้าท่านไหนทราบก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนะครับ ท่านมีความสามารถสูงมากๆเลยนะครับ ร้องภาษาไทยก็ชัดสำเนียงเป๊ะมากเลยนะครับ ร้องภาษาฝรั่งเศสก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ต้องหลับตาฟังแล้วจะเคลิบเคลิ้มเหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูเลยนะครับ องค์หญิงสามารถสะกดจิตให้เนสซีเข้าไปอยู่ในโลกสีชมพูขององค์หญิงได้ ถือว่าสุดยอดนะครับ แค่ร้องเพลงกับกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถสะกดจิตให้คนดูเข้าไปรับชมองค์หญิงได้จนจบเพลงนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ เสียงองค์หญิงก็ออกในโทนแบบน่ารักน่ารักสดใสสดใสนะครับ เหมาะกับเพลงนี้เอามากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปติดตามผลงานขององค์หญิงน้อย JennaNorodom ได้นะครับ ที่ช่องขององค์หญิงน้อยเจนน่านะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้องค์หญิงกันเยอะๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่องของ NesLee ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของ NesLee ให้ถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ NesLee ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ดูคลิปของ NesLee จนมาถึงณเวลานี้นะครับ วันนี้ NesLee ขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจุมเลียเปลียครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Une part de bonheur dont je connais la cause.